นี่นี่นี่คราวนี้ลองเดาพี่แอมดูค่ะ เริ่มจากเครื่องประดับ หินส้มๆแดงๆตรงนั้นไม่ใช่สัญลักษณ์ของพรรคร่วมรัฐบาล แต่เป็นโกเมนและแคเนเลียนสำหรับคนเกิดราศีกุม แอมใส่เสื้อสีแดงทุกวันจันทร์สีขาวทุกวันอังคาร แต่วันพุธไม่เคยใส่สีดำเลย แปลว่าสีดำเป็นสีขัดลาภถ้าไล่ตารางดูจะเหลือข้อสรุปได้อย่างเดียว คือแอมเกิดวันศุกร์ปี 1999 มี4ศุกร์คือ 22 29 5 12รู้ปีเกิดได้ไงอะดูจากชื่ออีเมลตอนสมัครงานน่ะ ซึ่งระบุเบาะแสสุดท้าย ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นนิสารัน แอมเคยใช้ชื่อจริงว่านิสารัตน์มาก่อน แปลว่าแอมเปลี่ยนชื่อเพื่อแก้เคล็ดจำนวนตัวอักษรของนิสารันไม่เหมาะกับคนที่เกิดวันคู่ แปลว่าแอมเกิดวันคี่ วันเกิดของแอมคือวันที่ 29 มกราคม 1999 100%จานฟู ฟันธง สายมูนี่มันน่ากลัวจริงๆ
Who let the dogs out?
นวล มูเตลูคือชุดความเชื่อที่ผสมผสานการบูชาของขลังในยุคเก่าผนวกเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ งานวิจัยของมหาลัยมหิดลเปิดเผยว่าเมื่อคนไทยมีปัญหากิจกรรมที่ทำเพื่อความสบายใจ 5 อันดับแรกคือการมูล้วนๆ 100% และว่าในจักรวาลของบริการเพื่อความสบายใจมูเตลูเป็นผู้เล่นใหม่ที่ตีตลาดเดิมแตกกระเจิงทำไมคนไทยถึงใช้เรื่องธรรมชาติรับมือกับความเครียดในขณะที่โลกตะวันตกใช้บริการของนักจิตวิทยาศาสนาอยู่ตรงไหนในสมการนี้ยังมีคนเข้าวัดอยู่หรือเปล่าหรือมูเตลูมันงอกออกมาจากวัดเองทั้งที่ไม่มีศาสนาจักรมารองรับแต่มูกลับเติบใหญ่จนมีชัยเหนือทุกสิ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้มูเตลูกลายเป็นมหาอำนาจทางวัฒนธรรมมีอยู่3ข้อ 1. แก้ pain point ของ user ได้ถูกจุดเรื่องกลุ้มใจของคนสมัยนี้ไม่เหมือนเรื่องกลุ้มใจของคนสมัยก่อนจากที่เคยกลัวตกนรกกลัวกฎแห่งกรรมต้องการคำอธิบายว่าตายแล้วไปไหนเลยยอมซื้อแพ็กเกจใหญ่แบบศาสนาแต่ปัญหาคือมันมักจะมีเงื่อนไขยิบย่อยน่ารำคาญติดพ่วงมาด้วยเช่นต้องเป็นคนดีห้ามพูดโกหกเบคอนก็กินไม่ได้นี่เป็นราคาที่เกินจะยอมจ่ายสำหรับคนสมัยใหม่ก่อนในเมื่อไม่ได้แคร์โลกหลังความตายแค่อยากหายกลุ้มใจตอนนี้เลยได้ไหมอะในยุคที่กดมือถือแล้วได้ทุกอย่างจะให้มานั่งฟังธรรมมันก็ไม่ตอบโจทย์ก็ต้องมูเนี่ยแหละรวดเร็วทันใจไม่มีข้อห้ามจะเอาโชคลาภการงานหรือความรักมูก็ช่วยคุณได้เพราะมูเตลูทำงานบนอิสรภาพของผู้บริโภคไม่เคยสไลด์หน้ามาตัดสินว่าใครควรตกนรกมอดไหมมูเตลูเลยตอบโจทย์ของมนุษย์ทุกคนและโจทย์ใหม่ในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ 2. Decentralize หรือกระจายอำนาจจากศูนย์กลาง Business Model เดิมของศาสนาคือการมีอำนาจรวมศูนย์อ้างอิงตำรากลางแต่งตั้งผู้จัดการไปดูแลแต่ละสาขามีระดับหัวหน้าผู้ช่วยและลิ่วล้อลดหลั่นไล่กันไปมีกิจกรรมที่ถูก standardize มีข้อปฏิบัติและข้อห้ามที่ชัดเจนคนใหม่ที่จะเข้ารีตต้องผ่านกระบวนการ train อย่างเข้มงวดถ้าคุณสมบัติไม่ผ่านศาสนาก็สามารถสงวนสิทธิปฏิเสธไม่ให้บริการคุณได้ในขณะที่มูเตลูไม่เคยเรียกร้องอะไรจากใคร เข้ามาทำลายทุกข้อจำกัด และนำเสนอบริการที่สามารถเข้าถึงได้ทุกคน เพราะเนื้อแท้ของมูเตลูก็คือ Open Source ที่พึ่งทางใจทำให้ใครๆก็สามารถผลิต edit และตีความประสบการณ์ทางศาสนาได้ด้วยตัวเอง ไม่มีองค์กรเก่าแก่ที่ไหนมาคอยชี้ว่าอะไรถูกผิด อะไรศักดิ์สิทธิ์ อะไรนอกรีต จะอ้างอิงแบบไฮบริดตัดหัวต่อท้าย แต่ถ้าบูชาต่อได้ก็ไม่มีปัญหา ในเมื่ออำนาจศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมันมีอยู่ในสากลโลกอยู่แล้วทำไมจะต้องตกเป็นของ Service Provider เจ้าใดเจ้าหนึ่งด้วยล่ะ 3. Rebrand สลัด image เฉยๆอย่างคำว่าไสยศาสตร์ แล้ว rebrand ตัวเองใหม่เป็นมูเตลู คืออัจฉริยะทาง marketing จาก verb ทำคุณไสยที่ดูน่ากลัว งมงาย กลายเป็นไปทัวร์มูไต้หวัน 3 วัน 2 คืน ฟังดู cute ๆ soft ใส กลายเป็นทางเลือกของคนยุคใหม่ไปในทันที การ rebrand ตัวเองทำให้ activity ต่างๆของสายมูสามารถกลายเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ได้อย่างกลมกลืน เป็นสีมงคล เป็นแฟชั่น เป็นเครื่องสำอางเสริมดวง เป็นเบอร์มงคล เลขทะเบียนเรียกทรัพย์ตามวันเกิด ภาคธุรกิจก็สามารถเอามาทำ marketing ได้ มูเตลูจึงเติบโตและพัฒนาไปพร้อมกับการบริโภค ไม่ต้องเข้าวัดเข้าโบสถ์ก็ตอบโจทย์ที่พึ่งทางใจได้เสมอ ความลื่นไหลของมูเตลูทำให้มันกลายเป็น service ที่พร้อมรับมือทุกปัญหา จากที่เคยตอบโจทย์เรื่องความรัก แต่พอโควิดระบาดก็สามารถปรับ target ไปหาเรื่องการเงินการงานได้ทันที ศาสนามันก็มีกิจกรรมพวกนี้อยู่แล้วแหละ แต่ขยับตัวยากกว่า เพราะติดกรอบศีลธรรมที่ตัวเองเขียนขึ้นมาว่ามันใช่กิจของสงฆ์ไหม มองอีกนัยหนึ่งก็อาจพูดได้ว่าที่ธุรกิจสายมูมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ก็เพราะโลกเข้าสู่สภาวะที่ไร้ความมั่นคง ผู้คนขาดแคลนที่พึ่งทางใจอย่างแรง ต้องการดีลกับสิ่งเหนือธรรมชาติให้มาช่วยจัดการกับปัจจัยในชีวิตที่เราควบคุมไม่ได้ ในประเทศที่คนเครียดแล้วดูดวงคือคนธรรมดา แต่ถ้าเครียดแล้วปรึกษาจิตแพทย์จะถูกมองเป็นคนบ้า มูเลยกลายเป็นทางออกให้กับคนที่สิ้นหวังพอประมาณ แต่ไม่ได้ต้องการจะพบแพทย์ หรือในอีกคำอธิบายหนึ่งคือบริการทางสุขภาพจิตต่างๆ ไม่สามารถเข้าถึงได้ทุกคน หากภาครัฐสามารถเข้ามารองรับในจุดนี้ได้อย่างเพียงพอ เราอาจจะมีความต้องการการมูน้อยลงบ้างก็เป็นได้ การใช้ความเชื่อเช่าบูชาสิ่งเหนือธรรมชาติก็คงจะมีอยู่ต่อไป แต่อาจจะไม่ใช่คำตอบแรก และคำตอบสุดท้ายของใครหลายๆคน นี่คือนวล นวลเป็นหมา มีนวลกวักไว้บูชา นวลจะพาคุณล่ำซ้ำ figure หมานวลหน้าตาอ้อนแข้ง กับกล้ามแขนอันแข็งแรง พร้อม uppercut ทุกความกาลกินีออกไปจากชีวิตคุณ ด้วยส่วนสูงถึง 15 เซนติเมตร ขนาดกำลังดีเอาไว้วางประดับ รับความมงคลเข้ามาหา แถมยังมีตัว rare สีทองให้ลุ้นโชคในทุกกล่อง มาร่วมเป็นกลุ่มทุนสนับสนุนนวล สั่งจองเป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้